Life Center.
คุณผู้ชมคะในวิถีชีวิตของพวกเราปัจจุบันนะคะที่มีเวลาน้อยนิดเหลือเกินนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตนั้นเร่งรีบมากๆนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะเราก็รู้ดีค่ะว่าควรจะต้องหาเวลานะคะในทุกๆวันค่ะที่จะต้องดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องราวของผิวพรรณค่ะดังนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันค่ะว่าถ้าหากว่าในหนึ่งวันที่เรามีเวลาจำกัดนั้นควรจะต้องใส่ใจกับช่วงเวลาใดบ้างและแต่ละช่วงเวลานั้นจะมีวิธีการในการดูแลผิวอย่างไรนะคะที่ทำให้ผิวของเรามีสุขภาพดีแล้วก็พร้อมในการใช้ชีวิตทุกๆวันของเราได้อย่างดีนะคะวันนี้มีโอกาสมาอยู่กันที่นี่นะคะที่ Aster Spring ค่ะแล้วก็จะมาพูดคุยกันนะคะกับผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะวันนี้ขอต้อนรับคุณแอมค่ะสวัสดีค่ะคุณแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแอมคะอย่างที่เมื่อสักครู่แนนโปรยไว้เลยก็คือว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะคนมีเวลากันน้อยมากตื่นมาก็ต้องรีบเร่งไปทำงานแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ทราบว่าการดูแลผิวสำคัญดังนั้นถ้าเวลาน้อยแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วถ้าเราจะต้องแบ่งเวลาสำหรับการดูแลผิวเนี่ย จำเป็นจะต้องแบ่งเวลาในการดูแลช่วงไหนของวันคะ
ค่ะก็ง่ายๆเลยก็คือขั้นตอนในพื้นฐานนะคะเราก็จะแบ่งขั้นตอนโดยการแบ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงก่อนนอนนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
ซึ่งช่วงเช้ากับช่วงก่อนนอนเนี่ยก็จะมีขั้นตอนในการดูแลที่ต่างกันเพราะอย่างที่คุณแนนบอกแล้วว่าช่วงเช้าเราค่อนข้างจะเร่งรีบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ควรจะมีขั้นตอนอะไรที่มันสามารถลดเวลาได้นะคะเพราะว่าอย่างคุณผู้หญิงเนี่ยช่วงเช้าก็จะมีการแต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะเราควรจะมีขั้นตอนอะไรที่สามารถรวบรัดหรือว่าทำให้ช่วงเวลาเร่งรีบเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะ
อืม ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าในตอนเช้าเนี่ยค่ะสำหรับการดูแลผิวก่อนที่จะแต่งหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีสิ่งบังคับไหมคะว่าห้ามขาดเด็ดขาดถึงจะตัดขั้นตอนอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งเนี้ยห้ามขาดมีอะไรบ้าง
มีแน่นอนค่ะขั้นตอนที่สำคัญเลยก็คือขั้นตอนในการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการปกป้องผิวจากแสง ค่ะเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราต้องเจอกับแสงแดดใช่ไหมคะแสงแดดก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เกิดปัญหาหลักๆเลยที่หลายๆคนกังวลก็คือเรื่องริ้วรอยกับเรื่องฝ้าค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เนาะแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยสามารถลดขั้นตอนได้โดยการอาจจะมองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นทั้งผลิตภัณฑ์บำรุงแล้วก็กันแดดในขวดเดียวกันเลยนะคะนอกจากการที่เรามองหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถปกป้องได้ทั้ง
อืมค่ะ
UVA แล้วก็ UVB แล้วเนี่ยนะคะเราควรจะมองหาสารกันแดดที่ ปลอดภัยกับผิวในเรื่องของสารเคมีที่อาจจะตกค้างที่ผิวด้วย
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจำเป็นจะต้องมีการแต่งหน้าในช่วงเช้านะคะเราอาจจะมองหาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้คุณสมบัติทั้งในเรื่องของ
ค่ะ
การดูแลผิวปกป้องผิวจากแสงนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ อ๋อ primer
ค่ะรวมถึงในเรื่องของการ ช่วยปรับผิวให้เรียบเนียนเพิ่มความกระจ่างใสนะคะก็จะช่วยทำให้ขั้นตอนการแต่งหน้าของเราเนี่ยสามารถลดเวลาลงได้อีก
อืม ค่ะ อ๋อเหมือนอย่างสาวๆที่คือปกติบำรุงเสร็จแล้วก็ต้องกันแดดกันแดดแล้วถึงต้องลง primer ถึงจะได้ลง foundation อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
รวบทุกอย่างไว้เป็นขั้นตอนเดียวอ๋อเดี๋ยวนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่คิดค้นแบบนี้เข้ามา
รวบเลย ค่ะ ค่ะ
ทำให้ช่วยลดขั้นตอนได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะคะอันนี้คือส่วนของช่วงเช้า
ใช่ค่ะ
ผ่านจากขั้นตอนของช่วงเช้านะคะซึ่งจะเน้นในเรื่องของการปกป้องผิวไปแล้วมาถึงช่วงก่อนนอนบ้างดีกว่าคราวนี้นี่ควรจะต้องให้ความสำคัญกับการดูแลยังไงบ้างคะสำหรับช่วงเย็น
ค่ะ ช่วงเย็นหรือว่าช่วงก่อนนอนนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยสำหรับการแก้ไขปัญหาผิวนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราผ่านช่วงปัจจัยในการกระตุ้นมาทั้งวันแล้วนะคะก็จะถึงเวลาละที่เราจะต้องมาดูแลผิวเราอาจจะเพิ่มขั้นตอนในการผลัดเซลล์ผิวนะคะขั้นตอนการมาร์กแล้วก็การใช้เซรั่มก่อนการบำรุงค่ะก็จะสามารถแก้ไขปัญหาที่เรากำลังกังวลที่ผิวได้อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะผิวของคนแต่ละคนก็จะมีลักษณะผิวที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยถ้าคนลักษณะผิวไม่เหมือนกันเนี่ยจะต้องมีวิธีการดูแลที่เฉพาะเจาะจงเฉพาะบุคคลแตกต่างกันหรือเปล่าคะ
ก็ผิวแต่ละประเภทมีความต้องการต่างกันนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เป็นประเภทผิวมันลักษณะของผิวเขาเนี่ยรูขุมขนจะค่อนข้างกว้างเลยทำให้ต่อมไขมันที่ผิวเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ผลิตน้ำมันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยที่เหมาะกับคนผิวมันเลยจริงๆก็ควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เนื้อบางเบานะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว
ค่ะ อ๋อ
ค่ะก็จะช่วยปรับสมดุลทำให้ต่อมไขมันเนี่ยผลิตน้ำมันส่วนเกินน้อยลง
อ๋อคือบางคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าถ้ายิ่งผิวมันเนี่ยยิ่งต้องอย่าเอาความชุ่มชื้นเข้าหน้าเพราะมันจะยิ่งทำให้หน้าเยิ้มไปมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคือเป็นความคิดที่ผิด
ใช่ควรจะเติมในเรื่องของความชุ่มชื้นให้มากขึ้นเพื่อทำให้ต่อมไขมันทำงานน้อยลง
อ๋อ อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ ส่วนสำหรับคนผิวแห้งนะคะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่ารูขุมขนเล็กละเอียดเลยต่อมไขมันก็เล็กเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ผลิตน้ำมันได้ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นปัญหาหลักเลยที่คนผิวแห้งจะกังวลก็คือริ้วรอย
อืม อืมใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนผิวแห้งควรจะมีส่วนผสมของน้ำมันจากธรรมชาติค่ะที่ไปเติมเต็มทำให้ปัญหาริ้วรอยเกิดขึ้นได้ยากแล้วก็สามารถชะลอการเกิดริ้วรอยได้ด้วยค่ะ
อืม อืมค่ะดังนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าผิวของตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผิวแห้งผิวมันผิวผสมหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขเฉพาะบุคคลกันบ้างเนี่ยจะมีวิธีการไหมคะว่าจะสามารถขอคำปรึกษาได้จากที่ไหนบ้าง
ค่ะก็สามารถที่จะมารับคำแนะนำนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์สุขภาพผิวนะคะที่ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
Aster Spring นะคะเพราะว่าเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะจากทาง Dermalogica เนี่ยได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับประเภทผิวที่ต่างกัน
ค่ะ
รวมทั้งค้นหาสาเหตุด้วยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่เรากำลังกังวลเนี่ย
ค่ะ
มาจากสาเหตุอะไรนะคะเพื่อที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืมค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณแอมช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับการให้ความสำคัญในการดูแลตัวเองในทุกๆวันด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะในเรื่องของการหมั่นตรวจสอบสุขภาพผิวของตัวเองนะคะเพราะว่าเวลาที่อากาศเปลี่ยนนะคะสภาวะแวดล้อมเปลี่ยนรวมไปถึงการรับประทานอาหารการดื่มน้ำนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาผิวนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปนะคะสุขภาพผิวก็จะเปลี่ยนเช่นกัน
ทราบความสำคัญนะคะของการดูแลตัวเองกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมลองทำกันดูค่ะขั้นตอนไม่ยากไม่ซับซ้อนเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ช่วยประหยัดเวลากับคุณผู้ชมได้แล้วด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะถ้าหากคุณผู้ชมนะคะยังไม่มั่นใจว่าตัวเองนั้นสภาพผิวเป็นยังไงจะต้องดูแลรักษายังไงให้เหมาะนะคะก็สามารถที่จะมาขอคำปรึกษานะคะจากผู้เชี่ยวชาญของ Dermalogica ได้ที่นี่เลยค่ะ Aster Spring นั่นเองนะคะซึ่งอยู่ที่ Life Center ที่ตึก QHouseLumpini นะคะอยู่ที่ชั้น 1 ขึ้นบันไดมาจากชั้นกราวแค่ 1 ชั้นเท่านั้นเองค่ะและวันนี้ต้องขอบคุณคุณแอมมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับในการดูแลผิวให้กับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
Life Center.